เล่นเกมแต่ที สะดุ้ง เอ่อบทสีฉาดสีใจ
เออฉันอยู่ตรงบ้านเล็กบ้านเล็กมีห้องใต้ดินนะจ๊ะ
อยู่ตรงไหนวะจะไม่ได้เหรออันนี้ตรงไหนวะประตูประประตูบ้านเล็กจ้าเออกำลังจะไปปั่นข้าง
เลิศ
ข้างข้างข้างโบสถ์
ฉันว่าเปอร์เซ็นต์ฉันสามารถมีผู้ล่ามาใกล้ฉันได้นะ
อืมเครื่องข้างโบสถ์เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะโอเคผู้ล่าน่าจะไปทางกำแพงแตกกันแล้วแหละ
ฉันว่าภารกิจครั้งนี้เราต้องทำให้สำเร็จ ใช่ไหมนาตาชา
ฮะ ฮะตามมือไม่ทัน
บาร์เทนเดอร์
ใช่
หล่อนเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ สายลับสายลับแบล็ก ฉันก็เป็นสายลับแบล็ก เออหล่อนเป็น บี หนึ่งแล้วกันนะฉันจะเป็น บี สอง
ฉันจะเป็นสาย comeback อะไร
เออเฮียอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้นะคะเรามาทำภารกิจที่
เราต้องไปแจกเหล้าให้หมอไหม
โบสถ์สีชาตินะคะมากับ สายลับ สายลับ
เอาขีด
สายลับบีค่ะ
ไม่มีสารพีนะคะสารบี
เออ เรียกว่ายังไงดีล่ะ อืม สายลับเดมมี่นะคะ
บริอองตัวเน็ตบริอองนัวแต่
ตอนนี้สายลับเดมมี่ทำอะไรอยู่คะตุ๊ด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 
กำลังซ่อมเครื่องบางอย่างอยู่ค่ะตู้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 
ใช่ค่ะตอนนี้เธอก็ช่องฟองคุง
เออเอาตัดลิงก์ทิ้งไปค่ะ
ตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าเหมือนผู้ล่าจะเข้าใกล้ดิฉันมากนะคะ รู้สึกเสียงขึ้นเสียงทำไม
เราจะชาระวังตัวไว้ให้ดีอ๋อ ตอนนี้ผู้ล่ากลับไปที่เก้าอี้แล้ว
โอเคคุณนาตาชา
เออนาตาชาโรมานอฟเป็น
มันเป็น
ลำยองไหทองคำ
เอออีลำยอ
ลำยองไหทองคำ
นะคะครั้งนี้นะคะเหมือนเราเอาใครก็ไม่รู้นะคะมาเป็น
ไปค่ะ
เฮ้ยช่วยได้ทันเฟดไหมเนี่ยลิงไหม
โอ้เอา งงมากแต่ว่าไปแล้วเราผิดไหม
ตายหมอ หมอ
มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกันคะ
หมอ
นาตาชาคะตอนนี้
ว้ายหมอ
ตอนนี้คนเจ็บอยู่ตรงไหนคะนาตาชา
ชิวชิวอยู่หลังโบสถ์ค่ะ
โอเคค่ะหลังโบสถ์ที่แปลว่ากำแพงแตกใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะจะเป็นศพต่อไปแผลต่อไป
เอามึงอุ้ยทำไมเราวิ่งมาตรงนี้เยอะจัง เออเธอรอไว้เธอรอไว้ฉันจะฉันจะมาฉันจะมาฮิวหมอ มาตรงหมอเนี่ยนะจริง
มันต้องเข้าหน้าต่าง
เอาวนทำไมไม่ต้องวน มันลุกได้ไหมมันลุกได้ไหม
มันยองเน็ตตัว มันเลยอองนัวแต่
แหม่โดนไปเลยม่วง โอ้แล้ววิ่งไปทางเดิมอีก
เอามันก็ต้องออกหน้าต่างไหมมันมีที่เดียวแหละเออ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 มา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 ฮิวมาฮิว ไปไหนแล้วคะนาตาชา
มันจะให้เราฮิวตรงนี้ฮิวตรงนี้แหละเราฮิวตรงนี้แหละ
มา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 
โอเกิน
จะเอา อุ้ยเส้นอะไรวะดำดำ อะไรครับ
เอ้าหายเอ้าทำไมหาย
หายหาย
เออเอ้า
เอาขีด
อีโง่อีกแหละ ตาช่วยขึ้นมาจากหลุมที่ดิน เหนื่อยมากเลยนะคะต้องมาทำ
จะว่ามันคือพื้นจะว่ามันคือพื้นซีเมนต์นะไม่ใช่ใช่หลุมขี้ดิน
เออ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  พวกเราต้องมาทำภารกิจช่วยใครก็ไม่รู้
เครื่องถอดรหัสมันอยู่ไหนวะ
โง่ๆแบบนี้ ฉันชอบโอ้โห
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังมั่นได้เหรอ
ลงไปไหมน่ะตรงนั้นน่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวฮิวส่งเล่าก่อนนะไปค่ะไปค่ะ
โอ้โห ไป แหวนเลย
ไปแวนแวนแวน
ได้อะไร
สกอ
หอมไหมเออรอดหอมมา
ซิ
ช่วยด้วยละกัน เสียไทยหรือยังไม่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 
มาค่ะเมเมริอองนัวแตดมาค่ะ
เธอช่วยมันก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เออ จะมีไทยไหม
มีค่ะแต่ว่ากูจมน้ำตายแล้วค่ะจุดนี้
ช่วยได้ไหมล่อนล่อนช่วยนางได้ไหม
จมน้ำตาย
โอ้โหแบบนี้
อ้า ขีดคู่เธอเชื่อฉันสิฉันขีด เธอฉันว่าฉันโดนด้วย มาริอองนัวแตดเธอระวังด้วยเออไม่ใช่นาตาชา
ว้า หอมทำไมงง
มันลากค่ะมันลากค่ะเธอหายห่อเลยเธอมันมันเอาฉัน
หายแล้ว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  โอ้โหแล้วเธอ
ว้า
หอ
เอาทำไมหัวใจฉันยังเต้นอยู่นะ เต้นแล้วหายเต้นแล้วแต่ว่าโอเคมันไปทางเธอละระวังดีๆทันไหมทันไหมทันหรือไม่ ทัน มามาลุ้นกล่องสุ่มนะคะอันนี้เป็นกล่องสุ่มจากร้าน
ว้า ว้า
กล่องสุ่มจากร้านอะไรดีคะจากร้าน
ว้า
ส้ม ส้มเขียวหวานนะคะจากร้านส้มเขียวหวาน
อย่าช่วยฉันโคตร
และ
กูช่วยมึงขนาดนี้แล้ว
สุ่มได้เป็นปลอกแขนนะคะมูลค่าประมาณน่าตอนนี้นะคะจะเช็คในตลาดดูน่าจะอันละสองสามพันเงี้ยแหละค่ะ
นะคะในก็ยังช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ ลังตกที่นั่งลำบากขนาดนี้
ไม่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปช่วยนาตาชาลมานอนะคะเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน
ขวานะ อะไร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 
ไม่มีขวาใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราตายไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้เห็นได้เลยว่า
ยะ
อุ้ย <laughs> ถ้าจะขนาดนี้ไม่ไปตะโกนเรียกคนให้ตื่นกันเลยนะคะตอนนี้นะคะเที่ยงคืนสี่สิบแปดนะคะ
อุ้ยมันมอมน้ำ
จมน้ำตายแน่ค่ะนาตาชา โดนกดหัวจมน้ำตายแน่ค่ะ
จัดการไปค่ะอีลิง มันก็วนๆน้ำไปตรงนั้น ไปแล้ว อุ้ยมีขวามาไล่คนสุดท้ายด้วยอ่ะอีโด
อดทนนะคะ เออเจ็ดสิบแปดแปดสิบสามมาค่ะสักอันหนึ่ง ไปค่ะ เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลืมค่ะไม่ได้กลับมาเล่นนานขอโทษค่ะ แต่ว่าหนังก็ไม่ได้ ออกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะจุดนี้
ลุงอยู่อยู่ตรงนี้ตรง ตรงนี้
อดทนนะคะอึบๆไว้ค่ะเดี๋ยวจะรีบเปิดประตูนะคะ นาตาชา อย่า อย่าลุ้นขี้จะออกค่ะถ้าขี้โผล่ออกมาเดี๋ยวชิบหายกันเหมือนคอมเมนต์ค่ะ
ช่วยกูด้วยรีบออกไปรีบออกไปรีบออกไป
อย่าลุ้นเยอะค่ะรอค่ะรอค่ะ ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ โอ๊ย ลุ้นค่ะ อย่างเห็นว่าเลยค่ะ ตอนนี้เป็นไส้เดือนตายแดดไปแล้วค่ะ ดิ้นกันไม่ไหวเลยค่ะ ออกค่ะ ออกมา ปัญญาอ่อนออก ไปช่วย ไม่ยอมออก
ทางลับอยู่ตรงนี้บักลิง
เออ ลิงจริง <laughs> ไม่ใช่โควิด ไปช่วย
ออกไปดีออกไปด
ไป ไปีช่วยน้องกูอ่า ไม่ยอมออกก็ไปช่วยน้องกูอ่ะ
อย่าเคลื่อนไหวฉันจะไปช่วยคุณเอง เอามาจริงๆซะละ
ไม่ค่ะ มันจะออกแล้ว มันตัดสินใจแล้วว่าออกดีกว่า อ๋อแอบอะ
เยี่ยม แต่เมื่อกี้ก็ไม่น่าทัน ถ้ามันออกก็ไม่ทันเพราะว่าฉันโดนตีก่อน
เออก็ไม่ทันปะเออ
ใช่จะใช่ตายยากเร็วไปหน่อย
ก็
ฉันลืมว่ามันหลบ damage ได้
เป็นยังไงกันบ้างกับการเล่นของผมในครั้งนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย